การแข่งขันฟุตบอลที่สร้างความร้อนแรงใจกลางกรุงเทพ Monomax ได้จัดงานศึกแดงเดือด Watch Party ขึ้นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ centralwOrld LIVE ชั้น แปด เซ็นทรัลเวิลด์ในการเฉลิมฉลองการเปิดฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีก โดยมีการถ่ายทอดสดเกมระหว่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่นี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทย แฟนบอลทั้งหลายมาร่วมกันเชียร์ทีมของตัวเองอย่างคึกคักทั้งแฟนหงส์และแฟนผีทำให้บรรยากาศร้อนแรงเหมือนอยู่ในสนามแอนฟิลด์จริงๆ การเฉลิมฉลองนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทใหญ่มากมาย เช่น เอ ไอ เอส แอล อี โอ Toyota Honda Samsung Weber Mama Landman Euro และเมืองไทยประกันภัย ซึ่งเป็นพันธมิตรในการถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพ งานนี้ได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวาง โดยมีการเชิญชวนแฟนบอลมาเชียร์กันแบบไม่กัก พร้อมกับกิจกรรมที่น่าสนใจและของรางวัลพิเศษ จาก Monomax นอกจากนี้ยังมีการแสดงโดยสองพิธีกรรายการ Max Sport Fan Zone ที่นำโดยเสนาหอย เกียรติศักดิ์อุดมนาค และ Candid Kibt พร้อมกับการวิเคราะห์เกมจากสองนักพากย์ชื่อดังในวงการลูกหนังคือบอบู บูรณิต รัตนวิเชียรและแจ็คกี้ อดิศรพึ่งยาที่ทำให้บรรยากาศสนุกสนานยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือการรวมตัวของ The Kop และ Red Army ที่สร้างความมันและความสนุกสุดพิเศษ ให้กับแฟนบอลทุกท่านการรวมตัวของทีมที่แตกต่างกันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าสนใจ มันสามารถเป็นการแสดงถึงความหลากหลายและความร่วมมือของแฟนบอลได้อย่างไร คุณคิดว่าการรวมตัวของทีมที่แตกต่างกันนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอลไทยอย่างไร อย่าลืมติดตามกิจกรรมพิเศษจาก Monomax และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเรา